สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจันนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูจันจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับใครนะคะ ในบุคคลสำคัญของชาติ ว่าบุคคลสำคัญของชาติเรามีอยู่หลายท่านนะคะนักเรียนถ้านักเรียนอยากรู้ตามคุณครูจันไปเลยนะคะ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นพระธิดาพระองค์แรก ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนคริน
ทราบรมราชชนนี
ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ประเทศอังกฤษ มีพระอนุชาสองพระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ทรงส่งเสริมการศึกษา พัฒนาสื่อการสอน สร้างโรงเรียน และส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านการศาสนา ทรงส่งเสริมและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ด้วยการเผยแผ่พระไตรปิฎกฉบับสากลอักษรโรมัน และได้พระราชทานแก่ประเทศศรีลังกา เป็นชุดแรกของโลก ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระไตรปิฎกมาตรฐานสากล ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ทรงก่อตั้งและอุปถัมภ์มูลนิธิต่างๆ เพื่อช่วยเหลือและดูแลสุขภาพของประชาชน เช่น มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ มูลนิธิขาเทียม มูลนิธิพอสว โดยมีแพทย์และพยาบาลเข้ามาเป็นอาสาสมัคร เพื่อให้การรักษาพยาบาลประชาชน สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสืบทอดมูลนิธิ มุ่งหวังให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดี พระราชกรณียกิจก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติมากมาย คนไทยทุกคนจึงควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สวรรคตเมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2551 สิริพระชนมายุ 84 พรรษา
หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนศึกษาในใบความรู้ที่คุณครูมีให้นะคะและก็ให้นักเรียนส่งงานคุณครูนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย